สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จุนโตก็มาวัดนะคะ มาหาพระพี่ปอน พระพี่ปอนกำลังกวาดลานวัดอยู่ข้างหลังจุนโตค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง จุ๊บจุ๊บยังจ้ายัง สวัสดีค่ะ พอดีจุนโตะเพิ่งตื่นนอนค่ะ ก็เลยมาเล่นที่วัด มาหาพระพี่ปอน <laughs>
มันต้องตื่นบ่
นอนหงตะตื่น
ตัวมากวนนี่นะ มากวนเนี้ยเนี่ยมันน้อยเนาะ
<laughs> เลยช่วยเลย ลุกขึ้นช่วยดีๆลุกขึ้นดีๆสิ ลุกขึ้นช่วย ลุกขึ้นช่วยทำไงช่วยยังไง อะไรไปทิ้งเลยโยนไปทิ้ง ก้าเก่งจังเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าช่วยทิ้งอ่ะ
โยนทิ้งไกลๆเลยค่ะ ก้าเก่งจังเลยค่ะโยนทิ้งไกลๆเลยค่ะ โยนทิ้งไกลๆเลยก้าเก่งจังเลยค่ะโยนทิ้งไกลๆเลยค่ะ โยนทิ้งไกลๆเลยค่ะ ไปเร็วเร็วเร็ว ก้า เก่งจังเลยค่ะ ก้าเก่งจังเลยค่ะ ก้าเก่งจังเลยค่ะ ก้า ก้าเก่งจังเลยค่ะ โยนทิ้งเลยไหนโยนทิ้งตรงไหน เก็บโยนทิ้งเลย เก็บโยนทิ้งก้าเลย <laughs> ก้าโยนทิ้งเลยก้าก้าก้า
<laughs> ขวางแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ขวางทางแล้วนะ
ก้าโยนทิ้งเลย
เก็บตะกร้อเร็ว
ไม่สนใจแล้วครับ สนใจตะกร้อแล้วครับ <laughs>
หลบแล้วหลบหลบหลบ
ดูสะอาดไปเลยค่ะ <laughs> เอา bye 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 ก่อนหันมาทางนี้ หันมาหาแม่ก่อน bye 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 ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ จ้ายัง จ้า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ